เมียฝรั่ง ถูกเพื่อนตีท้ายครัว ก็เป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่เขาแต่งงานมานานพอสมควร ก็เขาก็มีลูกมีเต้าอยู่ที่นี่ แล้วก็ วันหนึ่งแกได้ไปเดินในเมือง ก็ไปเจอน้องคนไทยคนหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่ๆ ก็น้องคนนี้เขามาแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้สมความปรารถนาในสิ่งที่เขาต้องการจากแฟนเขา ซึ่งก็มาเล่าให้พี่เขาฟังร้องห่มร้องไห้อะไรเงี้ยพี่เขาก็สงสาร พี่เขาก็อธิบายให้ฟัง พี่เขาเป็นคนดีนะคะทุกคน พี่เขาบอกว่า เออเมียฝรั่งหลายๆคนที่เขามีเงินมีทองส่งเสียบ้านไปปลูกบ้านหลังใหญ่ ไปซื้อรถเอ่อซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศไทยน่ะ ส่วนมากเขาจะหามาเอง ถ้าหนูอยากได้หนูก็ต้องหาเอง เรียนหนังสือเรียนภาษาให้รู้เรื่อง แล้วไปทำงานหาเงินหนูจะซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อได้ ฝรั่งเขาไม่ได้ตอบสนองเราได้ซะทุกคน บางคนเนี่ยเขาสามารถให้เราได้อย่างที่เราต้องการ แต่บางคนก็ไม่ใช่ แต่ในเมื่อเรามาแล้ว เราจะกลับไปมือเปล่าโดยที่ว่าแค่ปัญหาแค่ว่าเขาไม่มีให้เราเท่านี้หรือพี่เขาก็อธิบายให้น้องฟังเนาะ คือน้องเขามาใหม่ๆเขาก็คิดว่าฝรั่งนี่ต้องให้ทุกอย่างให้บ้านให้รถให้ทุกอย่างส่งเงินให้พ่อแม่แล้วก็มีเงินให้น้องเขาช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้ พี่เขาก็ด้วยความหวังดีเนาะก็เออพามาเที่ยวบ้านทำอาหารไทยให้กินเพราะว่าอาหารไทยมันก็พูดถึงจริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยมันก็แพงเนาะที่เออจะที่จะไปซื้อมาทำอาหารกินอะไรกินอย่างเงี้ย คือฐานะทางแฟนน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ ดีอะไรนักหนา แล้วน้องเขาก็เออ บอกตรงก็เป็นคนงี่เง่านะ คือจะเอาให้ได้อย่างใจ พี่เขาก็มาปลอบใจ คืออยากจะให้น้องเขาปรับความ คิดใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้คิดแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้แฟนของตัวเองไปคุยกับผู้ชาย คือจริงๆอะอยากให้ทั้งคู่อยู่ต่อ ไม่อยากให้เลิกลาต่อกัน นี่คือความหวังดีของพี่เขานะคะ ก็คุยไปคุยมาน้องคนนี้ก็จะมาที่บ้านประจำและแล้ววันหนึ่ง พี่เขา ก็เล่าให้ฟังว่าอยู่ๆ ผัวเขาก็บอกว่าเธอฉันจะต้องกลับประเทศไทยเพื่อจะไปดูบ้านที่ปลูกไว้ ถามว่าเขาผิดปกติไหมเขาไม่ผิดหรอกค่ะเขาไปประจำอืมเขาไปประจำเขาไปจะไปดูบ้านที่เออปลูกไว้ถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพี่เขาอะไม่สามารถไปได้เพราะว่าเออลูกต้องไปโรงเรียนก็ต้องดูลูกทางนี้คนหนึ่ง ก็ไม่ได้ไปตอนที่ปิดเทอม ก็มีปัญหาก็พอดีมีปัญหาทางประเทศไทยก็ต้องบินไปด่วน แต่เขาไม่ได้ไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเขาก็จะไปที่บ้านคือเขาไปเวลาไปดูบ้านที่สร้างหรือไปซื้อที่ดินอะไรเงี้ยคือ จริงๆแล้วคือฝรั่งคนเนี้ยเขาจะไปคนเดียวประจำเพราะพี่เขาว่ามีธุระทางนี้ทำงานด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วย ก็ ฝรั่งคนนี้ก็ไป แล้วเมื่อฝรั่งคนนี้ไป น้องที่เคยมาหาก็หายไป พี่เขาก็ไม่รู้ว่าน้องเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนหลังไปเจอแฟนของเอ่อน้องคนนี้ที่ ที่ในเมืองแฟนเขาบอกว่าน้องเขาเอ่อกลับประเทศไทยไปเยี่ยมแม่ พี่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรอีกคิดว่าเออน้องเขาคงอยากไปพักผ่อนเพราะว่าเครียดกับเรื่องต่างๆมานะมามากอะไรประมาณนี้ ตอนนี้พ่อแม่ของพี่เขาเนี่ย ก็บอกว่าผัวของพี่เขาอะมาแค่ วันสองวันเท่านั้น หลังจากนั้นน่ะ ก็ไปอยู่ที่อื่นแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ซึ่งพี่เขาก็สงสัยอยู่นะ เพราะว่ามันไม่เคย ผัวเขานี่จะไปที่นั่นนะประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ คือจะไปอยู่ที่บ้านอย่างเดียว ไปดูบ้านดูเขาก่อสร้างทำนู่นทำนี่ คือจะเป็นอย่างนี้ไปดูไร่ดูนา แต่ครั้งนี้ผิดปกติไปแค่สองวันแล้วก็ไม่ไปอีกเลย ก็ไปดูสตอรี่ของน้องเขา พี่เขาก็โทรคุยกับผัว ส่วนสตอรี่ของน้องเขาก็อยู่ในสถานที่ที่เอ่อผัวพูดนั่นแหละ ฝรั่งก็ไม่ไม่รู้ไงว่าผู้หญิงอีกคนน่ะลงสตอรี่แบบนั้นแบบนี้มาอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ สรุปแล้วพอกลับมา พี่เขาก็เลยถามตรงๆว่า เธอได้ไปกับเขาใช่ไหม เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะพี่เขาไม่ได้รู้อะไรเลย แต่เขาโกหกเขาบอกว่าผัวผู้หญิงคนนั้นบอกว่าผู้หญิงบอกว่าไปกับเธอ จริง ๆ เลยค่ะทุกคนสรุปแล้ว เออผู้หญิงคนนั้นน่ะไปกับผัวพี่เขาจริง ๆ พี่เขาเครียดมากและโกรธมาก คือไม่คิดว่าคนที่ช่วยให้ข้าวให้น้ำกิน ช่วยเหลือทุกอย่างจะทำกับเขาแบบนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าใจดีเกินงามนะคะทุกคนระวังไว้